ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่มูลนิธิพระอาจารย์สุบิน ณ หน้าทองนะครับ เรามาเยี่ยมชมบรรยากาศภายในนะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ อันนี้เป็นด้านในนะครับ อันนี้ประวัติของพระอาจารย์สุบิน ณ หน้าทองนะครับ ครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นภาพวาดครับ เดินมาเรื่อยๆ นะครับ ครับ ขออนุญาตไหว้พระอาจารย์ครับ เราอยู่ที่มูลนิธิอาจารย์พระสุบิน ณ หน้าทองนะครับ ครับ บรรยากาศภายในเนี่ยนะครับ เราขออนุญาตกราบท่านนะครับ อันนี้บรรยากาศภายในนะครับ เงียบสงบครับ บรรยากาศเงียบสงบมากครับ เดินตามผมมาเรื่อยๆ นะครับ ออกมาข้างนอกนี่นะครับ ถ้าจะมาขอโชคลาภนะครับ มาที่นี่ได้ครับ เดินมาเรื่อยๆ นะครับ พระพิฆเนศครับ แล้วก็พระราหูนะครับ สวัสดีครับ ฮัลโหล